อืม อืม อืมชิ้น ชิ้น ตำบักหุ่งไก่ย่างมาเสิร์ฟเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้หลาหน่อย ไก่ไก่ย่างตำบักหุ่งแซ่บๆมาฝากมาตอนจ้ะ บลาบักนุ่งบ่แซ่บเลยจ้ะเห็นแล้วก็น้ำลายย้อยจ้ะ ใส่เม็ดกระถินลงไปจักหน่อยจ้ะมันยังสิแซ่บ ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บจ้ะ ไก่มาเป็นตัวบักใหญ่อีกแล้วจ้ะ กินกับข้าวเหนียวจ้ะ มาจ้าบาดนี้ จ้ะคุยอยากแซ่บด้วยจ้ะ อืม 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 อันนี้จ้ะ อีหลามัก กระดำคุยจ้ะ อืม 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 ชิ้น ชิ้น อืม ชิ้นอะ นอนจ้ะ เว้ กุยกับได อืม อืม ผักกะหล่ำด้วยจ้า นี่ก่อนจ้ะ คุยจ้ะ เอาผักด้วยจ้ะ ผัดบุ้งอ่อนๆบ้านเฮา คุยแต่บักหุ่งถือกันหลายจ้ะ อืม อืม กรอบ แซ่บบักคักเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า อิหล่าสไมล์น้อยอิ่มเลยจ้ะ มื้อนี้เอาไก่ย่างตัวบักใหญ่มาฝากมาตาดิจ้ะ แซ่บบักคักแน่นอนกินบ้านเฮา มื้อนี้อีหล่าขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณจ้าที่เขามาเบิ่งอีหล่าฝากติดตามอิหล่าสไมล์เด้อจ้ะบ๊ายบาย